สวัสดีครับ คุณเคยเจอปัญหารายชื่อเพลงใน บี บี เป็นภาษาต่างดาวหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเคยเจอปัญหานี้ ที่เป็นแบบนี้นะครับ
นี่นะครับเราจะเห็นว่ารายชื่อเพลงเป็นภาษาต่างดาว ทำให้เราไม่ค่อยสะดวกต่อการเลือกฟังเพลง
วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ ให้ปัญหาเหล่านี้หมดไป เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
เริ่มกันเลยนะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เข้า Google พิมพ์คำว่า เอ็ม พี สาม Tag กดค้นหา หรือว่าจะกด Enter ก็ได้นะครับ เราจะพบกับเว็บไซต์ เอ็ม พี สาม Tag คลิกเข้าไปเลยนะครับ ข้างบนสุดนะครับ จะแสดงให้เห็นถึงเวอร์ชันล่าสุด ณ ตอนนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด ทำการ install โปรแกรมแบบปกติ เราจะได้โปรแกรม เอ็ม พี สาม Tag แล้วล่ะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม เอ็ม พี สาม Tag นะครับ คลิกที่ไฟล์ แล้วคลิกที่ Add Directory นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราเก็บเพลงไว้โฟลเดอร์ไหน ให้เราไปนำเพลงออกมาจากโฟลเดอร์นั้นนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนจากภาษาต่างดาวนะครับ เป็นภาษาที่คุณต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเลือกทั้งหมด หรือว่าเลือกทีละเพลงก็ได้นะครับ แล้วคลิกที่ Save พอสำเร็จนะครับ จะมี Dialog ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถแก้ปัญหาภาษาต่างดาวใน BlackBerry ได้แล้วครับ แล้วก็นำเอาลงเครื่องปกติครับ
เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ปัญหาภาษาต่างดาวในเครื่องของคุณ ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป และทำให้การเลือกฟังเพลงมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น นี่คือผลลัพธ์นะครับ
แค่นี้เราก็สามารถอ่านรายชื่อเพลงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเพลงมาเต้นซะหน่อยครับ
ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ สวัสดีครับ